พี เอช วาย ศูนย์หนึ่ง บอมบีม สิริวิมลต่ายแสง บอมบีมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบหก สามสิบสี่ พี เอช วาย ศูนย์สอง ข้าวปุ้น สิริยาแสงงามปลั่ง ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด พี เอช วาย ศูนย์สาม นาดา นาดาปาทาน ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบห้า พี เอช วาย ศูนย์สี่ หนิงหนิง กัลยาบุตรดี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบหก พี เอช วาย ศูนย์ห้า โซฟี โซฟีสิริยากร ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบเจ็ด พี เอช วาย ศูนย์หก มีนา มีนาคอนโด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด พี เอช วาย ศูนย์เจ็ด อีฟ อรรัตน์วุ้นสิว ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้า พี เอช วาย ศูนย์แปด แบมแบม ดวงรักเหลืองขมิ้น แบมแบมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรค่ะ สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสาม สามสิบเจ็ด พี เอช วาย ศูนย์เก้า เจนนี่ เจนนิเฟอร์ นากิล่า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบห้า และผู้เข้าประกวดคนสุดท้ายค่ะ พี เอช วาย สิบ ออมสิน สิริพัฒน์สอนอุดมแก้ว ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบหก